สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip ยืนอยู่ใต้สถานี รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักสี่ครับ จะพามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างสกายวอล์กทางเชื่อมระหว่าง รถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีชมพูไปยังสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วตามไปดูกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดที่น็อตมาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างทางเชื่อมสกายวอล์กเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็ทางเชื่อมสู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่มีการก่อสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าสกายวอล์กตรงนี้มีบันไดทางเชื่อมเข้าสู่สกายวอล์กเดิมของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูเรียบร้อยแล้วครับ เป็นความคืบหน้าที่ต่างจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราก็อาจจะเห็นว่ามีเพียงแค่เสาเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นทางเชื่อมที่สกายวอล์กไปถึงทางเดินเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีแดงก็จะมีเสาเฉยๆสำหรับคลิปที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้ก็จะมีการก่อสร้างสกายวอล์กแล้วก็มีการก่อสร้างบันไดทางขึ้นหรือว่าทางเชื่อมขึ้นสู่สกายวอล์กเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมมากครับสกายวอล์กตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ผมมองจากระดับที่มองจากสายตาก็คือจะสูงกว่าระดับที่เป็นทางด่วนของถนนวิภาวดีรังสิตตัดกับถนนแจ้งวัฒนะที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงสกายวอล์กตรงนี้มองแล้วค่อนข้างจะมีความสูงมากกว่าสกายวอล์กที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปในกรุงเทพมหานครครับ แต่ถึงจะสูงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการใช้งานในอนาคตของประชาชนครับ เพราะว่าในการก่อสร้างก็จะมีการก่อสร้างจุดเปลี่ยนระดับบริเวณหน้าทางขึ้นลงของสถานีหลักสี่แห่งนี้ แล้วก็ตรงบริเวณหัวมุมถนนกำแพงเพชรหก เพื่อเป็นการลดระดับสกายวอล์กเพื่อให้เข้าสู่ทางสกายวอล์กตรงนี้แล้วเดินไปสู่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ ในภาพตอนนี้คือหัวมุมถนนกำแพงเพชรหกนะครับ ที่น็อตบอกว่าจะมีการลดระดับของสกายวอล์กลงมาใช่ไหมครับ ตรงสถานีหลักสี่แล้วก็ตรงหัวมุมกำแพงเพชรหกด้วยก็คือตรงในภาพตอนนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบและการก่อสร้างเพื่อมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้งานรถไฟฟ้าทั้งสองสายทั้งสีแดงและสายสีชมพูนะครับ ที่สำคัญยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็มาที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้สามารถเดินทางเชื่อมต่อมายังสถานที่นั้นได้อย่างสะดวกรวดเร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องข้ามตรงถนนกำแพงเพชรหกครับเพราะว่าแต่ก่อนก็จะข้ามตรงถนนกำแพงเพชรหกค่อนข้างจะอันตรายครับเพราะว่ามีรถสัญจรผ่านไปมาค่อนข้างเยอะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จึงได้มีโครงการก่อสร้างสกายวอล์กเชื่อมระหว่างเส้นทางสถานีรถไฟฟ้าสองสายนี้ มายังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ ด้วยงบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทครับ โดยมีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการและก็บริษัทจำกัด Advanced Prefab เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยระยะเวลาในการก่อสร้าง สองร้อยสี่สิบ วันครับ โดยแนวของสกายวอล์กที่ก่อสร้างนี้นะครับ ก็จะอยู่บนถนนกำแพงเพชรหก หรือว่าที่เรารู้จักว่าถนน Local Road นั่นเองครับ ก็จะมีจุดขึ้นลงอยู่ สอง จุดนั่นคือประตูที่ห้าที่เราเห็นตอนนี้ครับ ประตูห้าก็จะมีบันไดหลักหนึ่งชุด บันไดเลื่อนขึ้นลงหนึ่งชุด แล้วก็ทางลาดและลิฟต์สำหรับผู้ที่มีความพิเศษทางด้านร่างกายอีกหนึ่งชุดครับ ในภาพก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ในการก่อสร้างกำลังขึ้นโครงตรงหลังคาข้างบนนะครับ เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านๆมามีการเอ่อเริ่มมุงหลังคาด้านบนแล้วนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะ คาดว่าอีกไม่นานก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ ประตูที่สามเป็นอีกจุดขึ้นลงหนึ่งของสกายวอล์กตรงนี้ครับ ก็จะประกอบด้วยบันไดหลักบันไดเลื่อน แล้วก็ทางลาดและลิฟต์สำหรับผู้พิการหรือว่าผู้มีความพิเศษทางด้านร่างกาย เช่นเดียวกับประตูที่ห้าครับ มาเมื่อเกือบเกือบเดือนที่แล้วครับ ตรงนี้ยังไม่ทันได้สร้างเลยตรงประตูที่สามนี้มาคลิปนี้ก่อสร้างทางขึ้นลงที่ประตูที่สามแล้วครับ ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่มีการก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว และก็มีการเอ่อมุงหลังคา มีการก่อสร้างทางขึ้นทางลงในประตูที่สาม แล้วก็ประตูที่ห้า ค่อนข้างเร็วมากๆครับ เดินข้ามทางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อมาดูอีกฝั่งของสกายวอล์กตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นว่ามีบางส่วนหรือบางช่วงที่เจ้าหน้าที่ผู้ก่อสร้างได้ดำเนินการมุงหลังคาหรือว่ามีการกำลังเก็บรายละเอียด มีการก่อสร้างไปเยอะแล้วครับ จากที่เราเห็นในภาพตอนนี้ครับ ถือว่าคลิปนี้ได้ดูทั้งสกายวอล์กและก็บรรยากาศการเดินทางของประชาชนที่สถานีหลักสี่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ว่าวันนี้มีบรรยากาศสีสันเป็นยังไงบ้างที่สถานีหลักสี่ก็ดูสกายวอล์กด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาพการเดินทางที่สถานีรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ถือว่าก้าวหน้าไปเยอะครับ แล้วก็ถือเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รวมทั้งเดินทางมาใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีแดงในอนาคต ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางที่ทำให้สะดวก และมีความปลอดภัยกับประชาชนมากขึ้นครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ